ศักดิ์สิทธิ์ สถิตอยู่ในทุกทิศทุกสถาน พลังแห่งองค์สมเด็จ ทุกพระองค์ มีหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ เป็นต้น อันมีหลวงพ่อบุญธรรม เจ้าอาวาสวัดหลักสี่ เป็นต้น โปรดแผ่พลัง รังสีหมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สัพพะเคราะห์พินาศสูญไป และผลจันติสุข ให้มีแต่ความโชคดี โชคดี โชคดี ในที่ทุกทุกสถาน สาธุ
ถอนกรรม ถอนคำสาบาน ถอนคำสาปแช่ง ขอให้ญาติโยมตั้งจิตตั้งใจ นั่งหลับตาเป็นสมาธิ ความเป็นสิริมงคลต่างๆทั้งหลาย ที่ญาติโยมญาติโยมทั้งหลายตั้งนั่งทำจิตทำใจ ให้เป็นสมาธิเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของท่านสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุนะวาจายเจตสาวาสะปะตะกลัง สังโฆตังคุกัมมังสมุหนายตุเมพันเตสังโฆ ยังกายนะวาจายเจวะกมติ ตาสะกุกัมมัสสะ โส วะภาสายา ทุติยมปิ สุนาตุเมพันเตสังโฆ ยังกาย ยาสายาสมโตกมติ ยาสนากมติ โสภยังกายนะวาจายเจตสังโฆ วตังกุกัมมังสมุหนติ ยาสายาสมโตขมติสา ยาสาคมติ โสภาสยา สมุหนวตังมุติ กามเตเวเมตัง ทารยา มิ ขอบารมี แห่งธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้น พลังพระธรรมเจ้า พลังพระอริยสงฆ์เจ้า อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญธรรมเจ้าอาวาสวัดหลักสี่แห่งนี้ ทุกรูปที่ไม่ได้เอ่ยนาม ขออำนาจบารมีพลังทิพย์ พลังธรรม พลังจักรวาล พลังสุริยันจันทรา ดารารัศมี พลังเทพสถาน โปรดแผ่พลังรังสีแห่งธรรม พลังแห่งญาณบารมี คำอธิษฐานอันใดที่คนอื่นสาบานสาปแช่ง ท่านทั้งหลายนั้นไว้ ทั้งในอดีตชาติและในปัจจุบันชาติ ให้พ้นจากคำสาบานคำสาปแช่งทั้งปวงหมดภัย สัพพเคราะห์วิบากกรรมอันใด จงพินาศสูญ ให้ท่านทั้งทางใจ อย่างแท้จริง ให้มีแต่ความโชคดีในการทุกเมื่อเทิน
เก ยังมุนิวะระวจนันสาทโวเม สุนัน ตุ ธัมมาสวนกายัมปทันตัง ธัมมาสวนกา โร อะยัมปทัน ตัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินังปิธัมมังสรณังคัจฉามิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาติยัมปิสังฆัง ลนังกาสัจจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิอาตเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาญาสัจจตุเวสติสหัสเกอันเตสมิหังนมการาปิวินาสันตุอเสสตุสัมพุเทนะวุตลสเตอาตจัตตาเรสสหัสเกเวสติสัตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสันธัมมัจจสังฆัจจอาตเลนะนะมามิหังนะมะเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สะโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมโอสังฆาสาปิวิสุทธสีระเทติโนนะโมโอมัตยาราตาสรเดียตาสกาสวะตุตยาสปินะโมกาลาปภาเวนะวิกาจันตุปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกา สเตเจนะวิ
อนุตตรังอภิสัมโพธิง สัมพุชิตวังเทเสเส ธัมมจันโท โลเกอปติวัตติยัง ยัตถาคาตาอุโปหัน วิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังธัมมราเชนะ
คิเยปิโกอามันเตสิทเวเวภิกขเวอันตาปะปจิเตนะนะเสวิตาปายโยโมโกตุชนิโยอนัริโยอนาตตสังกิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันนกลเนียอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคยะอภิญญายะสัมพุทธายะเนปานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยเวปุเพอนันวสุเตสุตังอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโรโกอุตปาทิตังเมภิกขเวปุเพอนันวสุเตสุธัมเมสุจาจาอุตปาทิอาโร อุตปาทิตังทุ กสมุทัยเตสุธัมเมสุจาคุงอุตปาทิญาณอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวจาอุตปาทิอาโกอุตปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุทัวเพอนันวสุเตสุธัมสุจาคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวจาอุตมุทัยโยอริยสัจจังปะหิยนันติเม ภเวโภเพติปัญญาอุตปาทิเวจาอุตปาทิอาโร อุตปาทิตังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมภิกข โภเพอนันวสุเตสุธัมเมสุติเวจาอุตปาทิอา ปณิทังทุกขนิโรธอริยสัจ สาธิกาตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันวสุเตสุธัมเมสุจังอุตปาอุตปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรธอริยสัจจังสาชิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันว สุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวจาอุตปาทิอาธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวจาอุตปาทิอาโร อุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินิยปฏิปัน อริยสัจจังภาเวตาปันติเมภิกขเวปุนังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวจาอุตปาทิอาโรโกอุตปาทิหัวปณิทังทุกขนิโรธคามินิยปฏิปทาอริยสัจสุธัม สุจาคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุจเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอ ติปริวสนังสุวิสุทธังอโหสิวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสมะเกสาสมณพรหมณิยาปจายสเทวมนุส ยอนุตตลังสัมมาโพธิเตสุเอวันติปริวัตตังต ตสากาลังสมาระเกสพรัมมเกสาสมณพรหมณิยาปัญญสเทวมนุสายอนุตตาสิงญาณจะปนเมธาสนังอุตปาทิยกัวปาเมวิมุตติยมาติชาตินาทิธานิปุนาภวติธรรมหัวจะภควาตมนาปัญจวากิยาภิกขุภควโต สิตังอภินันทวงหิมาสเมงจะปนวายากนัตสเมงวันยมาภุงอุตปาทิยังจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมติปวัติเตจะภควตา ภุมมาตินติวาสมิ ติ ภูมานังเทวาเทวาสัทธมนุนเวสุ ตาวติงสาเทวานังสัตตังสุตวายมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวา สัตตังสุตวานมานรติยเทวาสัทธมนุสเวสุงนิมมานรติยนางเทวานังสัทวานัง ทังสุตวา ทังสุตวาพรัมมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสทังสุตวามหาพรัมมาเทวาสัทธมนุสสุตวา เทวาสัทธมนุสาเวสุงปริต ปาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปปมสลานังเทวานังสัทธังสุต ปริตสุภาเทวานังสัทธังสุตวาปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสเวสุงสุภกินนกานังเวสุงเวหาปลานังวานังสัทธังสุตวานังสัทสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสเวเสียเทวาสัทธมนุสเวสุงสุทัสเสียนางเทวาเวสุงเอตัมภควตาภาลานสิยังอิสิปตะมิกทาเยอนุตตลาเท นวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกียนจิวา กัสมิ ติ อาภวกาจิยานจัต เสียโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจังวะ ลัวหัวภาสวลัวเกียปาตุละหัวเสียติกัม วัเทวานังเทวานุภาวังอตัญญ ยาสิวัตภวกวนทันยวติติหิตา มัง อาโห สิ ติ เสวนาเงียมังคลมุตตมังปฏิรุปฏิยสงจสุสีกิตวสุภาสิ เอตัมมังคลากุลาจกัมมันตาตัมมังคลมุตตมังทานันจะจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารวจนิวาตัง เลนะตัมมสากาจายเอตัมมังคล ตมังตโปจะพัมมจริยัญจาริยสัจจานตาสนังนิพพานาสาชิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสกธรรมเมหิเจตังยาสนกัมปติยโสกังวิรจังมังลาปาตมปราชิตาสาปาตโสเกนจิเวตังอิตวามุลังวาสาสุวายังรัตนังปเนียตังนนัวสมังอาทิตา กเตนะอิตุวาติหัวตุขยังวิราคังอมตังตังปิทังเมรัตนังปเนียตังเอ นะสาเจนะสุวันตริยมาหุสมาธินาเตนะสมวนเวจติตังปิ ปสัทธาจาตาริเอตานิยุคานิหัวติเตดากินัยสุขตาสสาวกายเยเตสุทินานิมหาปะนิทังปิสังเกรัตนังปณิยตังเอเตนะสัตนะสุวาติหัวตุเยโสปยุตตมานาอิทังปิสังเกรัตนังปณิยตังเอเตนะสัตนะสุวาติหัวตุนางปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตเจตายติภวสมิงเตเกียนเปียชาวิรุณทิชันทาเน ติเทียรายตายังปฏิยโปยิทังวิสังเกียรัตนปณิยตังเอเตนะสาเจนะสุ ติโห ตุกลเนียยมาตกุสเลนยันตังตังปะทังอภิสเมจะสาเตียนติโยจนิปกุสมาจเลเกียนติเยนเวน เพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติจตุเลวสันติอวิตุเลภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปวสนาปฏิยคสัญญาณัญญมัญญาสตุกัมป
ธรรมนุรักเข
เอวังวิสาภภูสาปโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริ สวิกต
ตเม
ตัวเอตังสติงอธิชัยยพัมมะเมตังวิหารังอิตปาสุวินัยยเกียตังในชาตุคาปไสย
ยัง
ปุณเรติ เตียอัปปมานุบัวตัวอัปปมานุ
ธรรม
โมอัปปมานุสังโฆปมาณวันตานิสิ
เน
สปานิอหิเวชิกาสตปฏิยมุนนานา
เพ
สระบัวโมสิกากตาเมราคากตาเมปริต
ตา
ปฏิกมันตุบัวตานิโหหังนะโมภะคะวะโตนะโม ตันนังสัมมาสัมพุทธา นังอาติโลเกเสนกุโนสาจังโสใจยนุวัตยาเตนะสาเตนะกาหามิสาจกิริยมนุตตลัง วาชิตวาธรรมพรังสเรตวาปัวภเกชิเนสาจพลานาปิตาจเน ตาชาตเวตปฏิกมสหังสัมมาสัมพุทธ เวชาจลนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุวัต ปุริสธรรมสารติสาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกหัวปนหิโกปาจาตังอาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนตากินายโยอัญจริกรณีโยอนุเทสนามาตุจากุมันตาสสิเรียมตวสิเกสปินามาตุสาปปัวตานุกัมปิโนเว
สอุเสมโตกาสปา
สนมาตุเวปมุตตาสสาปฏิอังเกียรสาสนมาตุสาขยตาสสิเรียมตวโยอิมังธัมมมเทเสสิสาปตุขาปตุทนังเยจาปินสัมปันนัง ตังเวียตสารตังเวชาจลนสัมปันนังพุทธังวันสาปทาสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาวกัลลานันจกาสปังกิลาเนทุกิเตติสวา จังเกเรนะตัน
เยวปนาเปตวาน
สาทลังสัมโมทิตวาจะอาวาเจนะสวัติ
เตโหตุสัพพทาม
หินาเตจะอาพาธาตินันนังสิมเห
สินังภาคาหะกิเลสาว
ปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเจนะสวัติเตโหตุสัพพทา ยันตุนิเมตังอวมังคลั จโยจามนาสกุณาสสะโทปาปาคะวะวะ
จามนาโกสกุณัสสะโท
ปาปาคะวะตัวสุปินัง
อาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยังตุนิเมตตังอวมังคลันจโยจ
วาบัวตลตนังวสตังวตมังวลังหิตังเทวมนุสานังพุทธังวสตังวตมังวลังปริลาหัวปสมนังธัมมเตยเชนะสวัตินาสันตุปัตตวาสาเพวสตังวตมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตยเชนะสวัตินาสันตุปัตตวาสัญญัง
พุทโธเมสรณัง
วังนาจิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวลังเอเตนะสัจ
วั
เทนะกลังยังเกียนจิรัตนังโลเกเวจติวิวิตังบุตุรัตนัง
พุทธัสมานาติตัสมา
สวัสดีภวันตุเตยังเกียนจิรัตนังโลเกเวจติวิวิตังตุเตยังเกียนจิรัตนังโลเกเวจติวิวิตังบุตุรัตนังวันตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังอิติปิโสภะคะวาสุขโตวัตโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโลกวิทัววัตโสภะคะวามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคาจามิสัมมาสรณสัมปันนังสิรัสนะมามิสุขตังสรณังคาตโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธวัตโสภะคะวาอนุตตรังสรณังคาจามิอนุตตรังศิลสานามามิปุริสธรรม ลติสรณังคาจามิปุริสธรรมสารติสิลังนามามิสัทธาเทวมนุสานังสรณังคา มิสัทธาเทวมนุสานังศิลสานามามิพุทธังสรณังคาจามิพุทธังศิลสานามามิอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวารูปขันตัวอเนจลากนาเนจลากนปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัญญากันตัวอเนจลากนปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
สังขารขัน
วายโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติตากวาลธาตุสมา ธินสัมปันโนอิติปิโสภควาจาตุมมหาราชิกาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนปายามาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาตุสิตาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควานิมมานรติธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาปรเนมิตวสวัตติธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา
กามาวจรธาตุสมา
ธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควารูปอรูปาวจรธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควารูปัวตลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาปฐมันโนอิติปิโสภควาตติยฌานฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันสัมปันโนอิติปิโสภควาอากาสาภควาวิญญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิสัมปันโนอิติปิโสญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสุตาปาติมาคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสกิทาคามิมาคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาคามิมาคธาตุสมาธิญาณ